ตอนนี้นะครับมี วิดีโอใน YouTube นะครับสามารถนำชุดทดสอบมาใช้ด้วยตัวเอง ซื้อมาทดสอบเองได้ไหมครับ สวัสดีครับครับผมอาจารย์เอกวัฒน์ผสมทรัพย์นะครับ ก็คงคุ้นเคยหน้าตากันดีนะครับ กับการ เห็นในเรื่องของการบรรยายเรื่องของโควิด -19 นะครับ วันนี้จะมาให้คำแนะนำทุกท่านฟังนะครับ รวมถึงตอบข้อสงสัยในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ซึ่งวันนี้มาทำงานในฐานะของคนทำงานในสภาเทคนิคการแพทย์นะครับ ซึ่งมีความเป็นห่วงกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ ที่ในปัจจุบันมีการใช้งานชุดตรวจทางห้องปฏิบัติการที่ทุกๆท่านน่าจะได้ยินว่ามีความหลากหลาย แล้วก็อาจจะมีความกังวลนะครับว่าตรวจได้ไหมต้องตรวจในโรงพยาบาลไหมตรวจด้วยตัวเองทำได้ไหมนะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่ทำงานทางด้านไวรัสวิทยานะครับ ก็จะมาให้ความรู้แล้วก็ตอบข้อสงสัยต่างๆนะครับ วันนี้เรามีอาจารย์สุดานะครับ แล้วก็มีอาจารย์ศิริรัตน์นะครับ ซึ่งทำงานในทางด้านไวรัสก็จะมาตอบข้อสงสัยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะมาเริ่มด้วย คำถามที่ว่าการทดสอบทางห้องปฏิบัติการอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเชื้อซาร์โคโรนาไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 นะครับ เชิญอาจารย์สุดาเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของธรรมชาติของการติดเชื้อนะคะเรารู้จักว่าโควิด -19 นะคะ โรคโควิด -19 เนี่ยเกิดจากการติดเชื้อ SARS Coronavirus Type 2 หรือชนิดที่2นะคะซึ่งเชื้อตัวนี้อยู่ในตระกูลเดียวกับ SARS Coronavirus Type 1 ซึ่งเคย เกิดการระบาดในเมืองไทยเมื่อปี 2557 แล้วนะคะตอนนี้เรามาลองดูของเชื้อตัวนี้นะคะว่าหลังจากที่มีการติดเชื้อแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ในร่างกายของคนที่ติดเชื้อนะคะคนที่ติดเชื้อแล้วอาจจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ได้โรคนี้เป็นโรคเฉียบพลันเพราะฉะนั้นภายใน1อาทิตย์เนี่ยนะคะเราจะพบเชื้อได้ในรายที่ติดเชื้อ สิ่งที่เราจะตรวจได้ก็คือการตรวจหาสารพันธุกรรมของตัวเชื้อซึ่งเราเรียกว่า RT-PCR หรือเป็นการตรวจหา viral antigen นะคะ หลังจากนั้น1อาทิตย์เชื้อก็จะลงไปนะคะส่วนใหญ่จะลงไปแล้วร่างกายจะสร้างแอนติบอดีตอบสนองนะคะซึ่งแอนติบอดีหรือที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันต่อเชื้อตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งชนิดของ IgM กับ IgG จะไม่พูดรายละเอียดในนี้นะคะการติดเชื้อนี้นะคะของเชื้อตัวนี้ อาจจะไม่มีอาการหรือมีอาการก็ได้ ถ้าจะมีอาการก็มีไข้นะคะไอแห้งๆอ่อนเพลีย โดยทั่วๆไปจะเป็นแบบนี้ แต่บางรายก็อาจจะมีสูญเสียการรับรส รับกลิ่นนะคะหรือจะมีเมื่อยตามร่างกาย หรือเป็นตาแดงหรือแม้กระทั่งท้องเสียยังได้เลยนะคะตอนนี้เราจะรู้ได้ไงเราติดเชื้อ เพราะฉะนั้นการตรวจทางห้องปฏิบัติการจึงเป็นตัวบ่งชี้ว่า ตอนนี้เราติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้องั้นเดี๋ยวจะมีอาจารย์ท่านที่สองมาพูดให้ฟังค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็จากที่อาจารย์สุดาได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็จะประกอบด้วยการตรวจ RT-PCR ซึ่งเป็นการตรวจทางโมเลกุลาร์นะครับ การตรวจ Antibody Test ซึ่งก็เป็นการตรวจภูมิคุ้มกันนะครับ ซึ่งก็มี IgM กับ IgG ที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะครับ แล้วมีการตรวจแอนติเจนหรือการตรวจตัวเชื้อนะครับ ซึ่งในแต่ละวิธีนะครับมีรายละเอียดยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ศรีรัตน์นะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็จะบอกข้อดีข้อเสียด้วยว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เชิญพี่อาจารย์ศรีรัตน์เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เอกวัฒน์ เรื่องของการตรวจนะคะขั้นแรกเนี่ยที่เมื่อพบเชื้อใหม่เมื่อมีอาการหรือไม่มีอาการก็ตามเราไปรับเชื้อมาใหม่ๆสารพันธุกรรมจะออกมาเป็นจำนวนมากใน อาทิตย์แรกนะคะวิธีการตรวจก็จะต้องใช้หลักการตรวจด้วยวิธี RT-PCR นะคะเชื้อจะอยู่กับตัวเราสักระยะหนึ่งนะคะประมาณสัก 5-10 วันหลังจากนั้นภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นเราก็ไปตรวจด้วยอีกวิธีหนึ่งนะคะเป็นวิธีการตรวจที่ใช้น้ำยาตรวจทางห้องปฏิบัติการซึ่งมี2แบบนะคะตรวจโดยใช้เครื่องอัตโนมัติหรือว่าตรวจโดยใช้ชุดทดสอบที่เป็นแบบรวดเร็วนะคะส่วนตัวเชื้อเราก็สามารถตรวจได้แต่ว่าการตรวจตัวเชื้อเนี่ยที่เป็นแอนติเจนนะคะเป็นโปรตีนของไวรัสชนิดหนึ่งอันนี้จะต้องตรวจในช่วงที่คนไข้มีอาการนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงที่คนไข้ อยู่ในโรงพยาบาลนะคะชุดทดสอบต่างๆเหล่านี้ที่จะใช้ก็ต้องผ่านกระบวนการประเมินคุณภาพจากสำนักงานอาหารและยานะคะและผู้ใช้ก็จะต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทั้งหมดนะคะชุดตรวจต่างๆที่มีขายในปัจจุบันนี้เราพบว่าบางครั้งก็มีความเข้าใจผิดนะคะคิดว่าเราจะนำไปตรวจด้วยตัวเองได้จริงๆในปัจจุบันนี้ยังไม่แนะนำนะคะยังไม่แนะนำให้ใช้ด้วยตนเองนะคะควรจะต้องไปพบผู้ประกอบวิชาชีพหรือพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่ควรทำเองเพราะว่าการแปลผลและก็การ เข้าใจในผลที่จะออกมานะคะก็ต้องประกอบด้วยอาการและก็ประวัติเสี่ยงด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับมี มีวิดีโอใน YouTube นะครับซึ่งผมได้ยินมาจากเพื่อนๆนะครับว่า มีการนำชุดทดสอบสามารถนำชุดทดสอบมาใช้ด้วยตัวเองซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น Rapid Antigen Test เนี่ยการทดสอบตัวเชื้อทีนี้ Rapid Antigen Test เนี่ยซื้อมาทดสอบเองได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในการที่จะใช้ชุดทดสอบนี้นะคะ ในสารเอกสารกำกับน้ำยาระบุไว้ชัดเจนว่าต้องใช้ผู้ประกอบวิชาชีพเป็นผู้ตรวจนะคะ และที่สำคัญการพบแอนติเจนเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่คนไข้มีอาการเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยควรจะไปพบแพทย์เพื่อจะได้ให้แพทย์ดูแลมากกว่าค่ะ
ซึ่งอันนี้จริงๆก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าที่เขาขายอยู่ใน YouTube เนี่ยไม่รู้ว่าผ่าน ขั้นตอนในการทดสอบนะครับผ่านกระบวนการทดสอบจากองค์การอาหารและยาอย่างที่อาจารย์ศรีรัตน์ได้บอกไปแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับสรุปว่า
ค่ะ
ชุดทดสอบนะครับอย่าซื้อมาใช้เองนะครับโดยเฉพาะโควิดนะครับห้ามซื้อมาใช้เองต้องใช้ในโรงพยาบาลแล้วก็ใช้โดยคนที่มีความเชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ
ค่ะ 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 อาจารย์อยากจะฝากอีกนิดนึงนะคะ เรื่องของการตรวจ เรื่องของการที่ตรวจด้วยตนเองเนี่ย บางทีทำให้เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าทำได้ง่าย แล้วก็ ทำได้ตนเอง แล้วก็ปัญหาอีกอันที่เราไม่รู้นะคะ ก็คือว่าตรวจแล้วมีผลบวก เราจะหมายความว่าอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะการตรวจแอนติบอดีเนี่ย หรือภูมิคุ้มกันเนี่ย เป็นระยะเวลาที่ตัวเชื้อหมดไปแล้ว เพียงแต่บอกว่าเคยติดเชื้อ ช่วงนั้นเชื้ออาจจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการควบคุมโรคจะลำบากมาก แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดไป แยกคนที่คิดว่าตัวเองติดเชื้อ แต่จริงๆไม่ใช่ เขาเคยติดเชื้อมานานแล้วก็ได้ ซึ่งระยะนั้นเชื้อไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าต้องการตรวจเพื่อที่จะแยกโรคนะคะ คัดกรองคนที่มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้ ควรจะใช้วิธี RT-PCR หรือ สวอป จากจมูกนะคะ
นี้การตรวจคัดกรองในพื้นที่เสี่ยงนะครับอย่างหลายๆจังหวัดตอนนี้มีเรื่องของการระบาดนะครับของการติดเชื้อ โคโรนาไวรัสเนาะ
ค่ะ
เราสามารถใช้ Rapid Test ได้ไหมครับ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ จุดประสงค์ของการคัดกรอง เราต้องการหาว่าใครที่กำลังแพร่เชื้อ เพราะฉะนั้นช่วงแพร่เชื้อเนี่ยเป็นช่วงที่เราควรจะตรวจสารพันธุกรรมมากกว่า ถ้าเราไปตรวจ ภูมิคุ้มกันหรือตรวจแอนติบอดี จะทำให้เราเข้าใจไขว้เขว แล้วก็ไม่ได้ตรวจพบคนที่มี ผลบวกจากสารพันธุกรรม เพราะในรายที่ตรวจแอนติบอดีหรือภูมิต้านทานเป็นลบ เขาอาจจะมีสารพันธุกรรมอยู่ก็ได้ค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่อาจารย์ศรีรัตน์ให้นะครับเราก็สามารถสรุปได้ว่า ปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจเพื่อคัดกรองหรือเพื่อยืนยันนะครับแล้วก็วิธีการที่เขาแนะนำนะครับให้ตรวจก็คือควรจะต้องเป็นวิธีการที่ดีก็ใช้
ค่ะ
Real Time PCR หรือว่าการตรวจรหัสพันธุกรรมนะครับจากตัวอย่าง
ค่ะ จากโพรงจมูก ค่ะ
Nasopharyngeal swab หรือตัวอย่างจากหลังโพรงจมูกนะครับก็น่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับส่วนการใช้ Rapid Antigen Test นะครับในปัจจุบันก็จะต้องรอข้อมูลให้มันชัดเจนก่อนแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเนื่องจากว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่เยอะแยะมากมายแล้วก็หลักๆของการใช้งาน Rapid Antigen เนี่ยก็ใช้งานเฉพาะในโรงพยาบาลสำหรับผู้ที่ มีอาการอยู่เท่านั้นนะครับผม ทีนี้หลังจากที่มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นวิธีอะไรก็ตามนะครับการตรวจ RT-PCR การตรวจ Antibody หรือการตรวจ Antigen แล้วเนี่ยถ้าผลเป็นลบนี่ทำยังไงนะครับเราสามารถที่จะปลอดภัย เราสามารถที่จะสบายใจจากการติดเชื้อเลยได้ไม่ต้องระวังตัวเองหรือเปล่าครับ
โดยทั่วไปนะคะถ้าหากว่าเรายังไม่มีอาการแต่ว่ามีการไปแหล่งแพร่เชื้อมา ที่มีการระบาดของโรคนะคะก็ควรจะกักตัว ตัวเองไม่ให้ไป อยู่ในคนหมู่มากนะคะเพื่อที่จะลดการกระจายเชื้อกักตัวเองที่บ้านหรือว่าแยกอุปกรณ์การใช้ต่างๆที่เป็นของใช้ส่วนตัวอย่างเต็มที่นะเพื่อความสบายใจว่าเราจะได้ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นนะคะ เพราะว่าผลเป็นลบมันไม่ได้ 100% เสมอไปเพราะชุดทดสอบทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นผล 100% จะอยู่มากสุดก็คือ 99.9 นะคะในความไวหรือความจำเพาะที่ให้ไว้ตอนนี้ก็คือ 98 นะคะแต่เป็นเกณฑ์ของสำนักงานอาหารและยาณปัจจุบันเนี่ยการตรวจแอนติบอดี ความไวเนี่ย มากกว่า 85% ที่ยอมรับได้นะคะส่วนชุดทดสอบแอนติเจนที่ตรวจในโรงพยาบาลนะคะก็ความไวอยู่ที่มากกว่า 90% ค่ะ
วันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะเลยนะครับจากอาจารย์สุดาแล้วก็อาจารย์ศรีรัตน์นะครับก็เดี๋ยวไว้มีกรณีต่างๆนะที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับทางสภาเทคนิคการแพทย์ก็อาจจะทำเป็นลักษณะของคลิปวิดีโอสั้นๆแบบนี้เพื่อที่จะนำเอาความรู้มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับทั้งอาจารย์สุดาและก็อาจารย์ศรีรัตน์นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังเดี๋ยวมีโอกาสต่อไปเราจะได้มาทำคลิปอย่างนี้แนะนำให้ในโอกาสถัดไปนะครับสวัสดีครับ